ยี่สิบเอ็ด วันนี้อนุญาตให้ตัวเองรวยซะนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ เรามากันในหัวข้อติดกระดุมเม็ดแรกถูก เม็ดต่อไปถูกหมด และผลลัพธ์ทะยานฟ้ามากนะคะ วันนี้ค่ะกระดุมเม็ดแรกของเราคือการสร้างความสุขให้กับตัวเองค่ะ สร้างความสุขเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายมากเลยนะบอกเลยนะคะ ถ้าเราสร้างความสุขได้นะคะ ทุกอย่างในชีวิตนะมันจะแบบสบาย กระดุมเม็ดที่สองค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อมานะ คือการ ให้ค่ะ ให้ความสุขให้กับคนอื่นค่ะ แบ่งปันสิ่งดีๆค่ะ เช่นอะไรมั่งคะ จะให้อะไรคะ เรายังไม่รวยเลย เรายังไม่สำเร็จเลย เราจะให้อะไรได้ การให้ไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องเดียวนะคะ การให้ให้อะไรให้ความรู้ เรารู้อะไรนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เรารู้อะไรบ้าง แบ่งปันค่ะ ทำคลิปแบ่งปันเล็กๆน้อยๆค่ะ ทำคลิปสั้นก็ได้ค่ะ หรือแชร์เรื่องราวดีๆของคนนะคะ ที่เขาทำคลิปมานะคะ เราก็แชร์ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ สมมติว่าเออเราฟีดไปเจอโพสต์ไหนที่เขาแชร์เรื่องราวดีๆ หรือคำพูดดีๆอย่างเงี้ย เราก็กดแชร์ออกไป นี่ก็เป็นการให้แล้ว โอเคไหม ส่วนกระดุมเม็ดที่สามนะคะ คือการลงมือทำด้วยความรักค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ อาชีพอะไรนะ ถ้าคุณทำด้วยความรัก เชื่อเถอะ ผลลัพธ์มันมาเยอะแน่นอนนะคะ ทำด้วยความรัก มันก็จะประกอบด้วยความสุขถูกป่ะ ความสุขในการลงมือทำ แล้วมันก็ทำแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยอะ คุณลองทำดูสิ ถ้าคุณทำอะไรด้วยความรักนะ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจังเลย เคยเป็นไหม เออ หรือทำทำไปแล้ว เฮ้ย ยังสนุกอยู่เลย ยังไม่อยากหยุดเลย บางคนทำจนลืมกินข้าว เกดเอง เออ มีนะคะ ทำงานจนลืมกินข้าว คือเราทำแล้วมันสนุกไง มันอยากทำให้เสร็จ เฮ้ย มันอยากทำตรงนี้ ทำตรงนี้เสร็จ มันจะไปทำตรงนู้นต่ออะไรเงี้ย จนแบบบางคนบอกว่า เฮ้ย ทำอะไรเยอะแยะไม่รู้จักพักบ้าง เราบางที